ที่นี่จันทบุรีไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะคะ แต่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวจุด unseen ให้ทุกท่านได้มาเที่ยวชมกันด้วยค่ะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศของตำบลบ่อพุ ตำบลที่มีความโดดเด่นในเรื่องวัดวาอาราม และสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ให้ทุกท่านได้ค้นหา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย มาเริ่มกันที่วัดลาดซึ่งมีอดีตเจ้าอาวาสเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงปู่อิน ท่านมีชื่อเสียงในเรื่องของการปลุกเสกเครื่องรางของขลัง เช่นปลัดขลิกและลิงอุ้มทรัพย์ แต่ปัจจุบันถึงแม้ท่านจะมรณภาพไปแล้ว แต่ทางวัดยังคงมีการเก็บรักษาเครื่องรางของขลังของท่านเอาไว้ รวมไปถึงสรีรังขารของท่านไว้ด้วยค่ะ เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือคนที่ไปเที่ยววัดได้เข้าไปไหว้สักการะกันด้วย จุดเช็คอินที่สองต้องที่วัดกลางค่ะ เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า สองร้อยสามสิบ ปี สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้าน ที่มีต่ออดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง คือหลวงปู่อิ่มสุเปรม ปัจจุบันได้มีการสร้างวิหารของหลวงปู่อิ่มเอาไว้ อยู่ที่ด้านหน้าของวัด เพื่อเป็นการระลึกถึงท่านอยู่เสมอด้วยค่ะ วัดกลางผ่านไปมาต่อกันที่วัดบนค่ะ วัดแห่งนี้ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ มีอายุกว่าร้อยปีแล้วล่ะค่ะเป็นวัดที่มีโบราณวัตถุชิ้นสำคัญอย่างทับหลัง แบบถาราบริวัตรที่มีอายุกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี คาดว่าทับหลังชิ้นนี้ถูกเคลื่อนย้ายมาจากเมืองพะเนียดเมืองโบราณเก่าแก่ของจังหวัดจันทบุรีค่ะ นอกจากนี้ในอดีตวัดบนก็จะมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังสองท่านด้วยกัน ซึ่งก็คือพระครูวิมลและท่านพ่อสำเภาและบริเวณด้านหลังของวัดก็ยังมีวิวทิวทัศน์ที่งดงาม กับแสงพระอาทิตย์ยามเย็น ถือว่าเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยสุดๆอีกหนึ่งจุดด้วยละค่ะ มาส่งท้ายความเป็นสิริมงคลกับวัดบ่อพุ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบสอง ค่ะ วัดนี้มีอายุราวๆ สองร้อย ปีแล้วนะคะ และส่วนที่เก่าแก่ที่สุดของวัดก็คือโบสถ์หลังนี้ค่ะ ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามนอกจากนี้ในส่วนของโถงทำบุญก็ได้มีการสร้างให้เหมือนกับบ้านโบราณในสมัยก่อน และมีการจัดของสะสมของท่านเจ้าอาวาสด้วยนะคะ อย่างเช่นนาฬิกาโบราณ ถ้วยโถโอชาม ภาพวาดโบราณ เพื่อให้ญาติโยมที่มาทำบุญ หรือผู้ที่แวะมาที่วัดได้เข้าเยี่ยมชมด้วยค่ะ อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจกันแล้ว แวะทานอาหารกันหน่อยค่ะ ต้องบอกว่านี่เป็นร้านเด็ดร้านดังร้านประจำเลยนะคะ ที่ตำบลบ่อพุ นั่นก็คือร้านน้ำยาปูครูนบค่ะที่นี่มีเมนูขึ้นชื่ออย่างน้ำยาปูที่ให้เนื้อปูแบบเน้นๆ พร้อมน้ำยากะทิสุดเข้มข้น หรือจะเป็นน้ำยาไข่ปู น้ำยากั้งที่อัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบชั้นดี สดใหม่แบบวันต่อวันเลยล่ะค่ะ รสชาติต้องบอกว่าหวานฉ่ำแบบสุดๆ หรือจะเป็นยำเกี๊ยวปลาสามย่านนี่ก็รสชาติจัดจ้านแซ่บนัวถึงใจ เมนูเด็ดยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ ยังมีกะเพราปูกะเพรากั้งที่ใช้วัตถุดิบชั้นดี แถมบรรยากาศของร้านก็ร่มรื่นแบบสุดๆ เหมาะกับการมานั่งรับประทานอาหารเป็นอย่างมากเลยละค่ะ มาตบท้ายกันด้วยของหวานกันดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่ารสชาติดีที่ใครได้กินเนี่ยก็ต้องติดอกติดใจแล้วก็ชื่นใจเลยละค่ะสำหรับเมนูสละลอยแก้ว ที่เป็นผลผลิตเด่นประจำตำบลบ่อพุด้วยค่ะ อิ่มท้องกับอาหารอร่อยอร่อยกันแล้ว งั้นไปลุยกันต่อเลยค่ะ ที่สวนสละสุมารี เพราะว่าตำบลบ่อพุถือว่าเป็นแหล่งต้นกำเนิดของสละพันธุ์สุมาลีค่ะ ซึ่งสละสุมาลีของตำบลบ่อพุก็จะมีความหอมหวานอร่อยกว่าที่อื่นนะคะ เพราะว่าแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในดินนั้นอุดมสมบูรณ์เลยล่ะค่ะ มาฟินมากินมาสัมผัสการท่องเที่ยวจันทบุรีในมุมที่คุณยังไม่เคยรู้จักกันได้นะคะ ที่ตำบลบ่อพุ พวกเราพร้อมต้อนรับทุกท่านค่ะ แล้วเจอกันนะคะ